สวัสดีค่ะ เพื่อนร่วมเดินทางค้นหาคำตอบกับคำถามที่ว่าเราอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไร มาร่วมเดินทางกันต่อกับคุณริค วอร์เรนในหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ค่ะ วันที่ 37 เล่าเรื่องราวชีวิตของคุณ ชีวิตของท่านกำลังสะท้อนถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข่าวเรื่องความเชื่อในพระเจ้าของท่านได้แพร่ออกไป เราไม่ต้องพูดอะไรอีก ท่านเองคือเรื่องราวนั้น 1 เทสโลนิกาบทที่ 1 ข้อ 8 พระเจ้าได้ประทานให้คุณมีเรื่องราวชีวิตที่จะบอกคนอื่น เมื่อคุณมาเป็นผู้เชื่อ คุณก็ได้เป็นผู้สื่อสารของพระเจ้าด้วย พระองค์ต้องการตรัสแก่โลกผ่านทางคุณ เรื่องราวชีวิตประกอบด้วยคำพยานของคุณ คำพยานของคุณคือเรื่องที่เล่าว่าพระเยซูได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอย่างไร เปโตรบอกเราว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกเราเพื่อทำงานของพระองค์และพูดเพื่อพระองค์เพื่อบอกคนอื่นถึงความแตกต่างชนิดหน้ามือเป็นหลังมือที่พระองค์ได้ทรงกระทำแก่คุณ 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อ 9 นี่คือแก่นแท้ของการเป็นพยาน คือเพียงแต่เล่าประสบการณ์ส่วนตัวของคุณเกี่ยวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า เรื่องส่วนตัวยังเข้าใจได้ง่ายกว่าหลักการต่างๆ และคนชอบฟังเรื่องเหล่านี้ คุณค่าอีกประการหนึ่งของคำพยานคือมันสามารถทะลุการปกป้องทางความคิด หลายคนที่ไม่ยอมรับสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์จะยอมฟังเรื่องราวส่วนตัวธรรมดาธรรมดา เรื่องราวชีวิตประกอบด้วยบทเรียนชีวิตของคุณ ส่วนที่สองของเรื่องราวชีวิตคุณคือความจริงที่พระเจ้าได้ทรงสอนคุณจากประสบการณ์กับพระองค์ สิ่งเหล่านี้คือบทเรียนและความเข้าใจที่คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้า เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ปัญหา การทดลอง และด้านอื่นๆของชีวิต ดาวิดอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสอนบทเรียนการดำเนินชีวิตแก่ข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ออกนอกทาง สดุดีบทที่ 119 ข้อ 33 น่าเศร้าที่เราไม่เคยเรียนรู้จากหลายต่อหลายสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แม้ว่าการเรียนรู้จากประสบการณ์จะเป็นเรื่องที่ฉลาด แต่จะฉลาดยิ่งกว่าถ้าเราเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น ไม่มีเวลาพอที่เราจะเรียนรู้ทุกสิ่งในชีวิตด้วยการลองผิดลองถูก เราต้องเรียนจากบทเรียนชีวิตของกันและกัน ลองจินตนาการดูสิครับว่าเราจะหลีกเลี่ยงความว้าวุ่นที่ไม่จำเป็นได้มากเพียงไร ถ้าเราได้เรียนรู้จากบทเรียนชีวิตของกันและกัน คนที่เป็นผู้ใหญ่จะฝึกนิสัยดึงบทเรียนออกจากประสบการณ์ประจำวัน เรื่องราวชีวิตประกอบด้วยความร้อนรนของคุณในทางของพระเจ้า เมื่อคุณใกล้ชิดพระองค์มากขึ้น พระองค์ก็จะทรงประทานความรู้สึกเข้มข้นต่อสิ่งที่พระองค์ทรงห่วงใยมากๆ เพื่อคุณจะสามารถเป็นกระบอกเสียงให้พระองค์ในโลกนี้ได้ มันอาจจะเป็นความรู้สึกร้อนรนเกี่ยวกับปัญหา วัตถุประสงค์ หลักการ หรือกลุ่มคนหนึ่งๆ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร คุณจะรู้สึกถูกเร่งเร้าให้พูดเกี่ยวกับสิ่งนั้น และทำสิ่งที่คุณทำได้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง คุณไม่สามารถห้ามตัวเองไม่ให้พูดเรื่องที่คุณห่วงใยมากที่สุด พระเยซูตรัสว่า ใจเต็มไปด้วยอะไร ปากก็จะพูดสิ่งนั้น มัทธิวบทที่ 12 ข้อ 34 พระเจ้าประทานความร้อนรนในทางของพระองค์แก่บางคน เพื่อเขาจะต่อสู้ฟันฝ่าไปสู่เป้าหมาย บางครั้งพระเจ้าประทานความรู้สึกเข้มข้นแก่บางคน เพื่อพูดแทนกลุ่มคนที่ไม่มีปากเสียง พระเจ้าทรงใช้คนที่มีความรู้สึกร้อนรนเพื่อขยายอาณาจักรของพระองค์ พระเจ้าประทานความร้อนรนที่แตกต่างเพื่อทุกสิ่งที่พระองค์ต้องการจะทำให้สำเร็จในโลกนี้ คุณไม่ควรคาดหวังว่าทุกคนจะต้องร้อนรนในเรื่องที่คุณร้อนรน แต่เราต้องฟังและให้คุณค่าแก่เรื่องราวชีวิตของคนอื่น เรื่องราวชีวิตประกอบด้วยข่าวประเสริฐ ข่าวประเสริฐคือเมื่อเราวางใจให้พระคุณของพระเจ้าช่วยเราให้รอด โดยสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำ ความบาปของเราก็ได้รับการอภัยโทษ เราได้พบวัตถุประสงค์ของการดำเนินชีวิต และพระเจ้าทรงสัญญาว่าเราจะมีบ้านอนาคตในสวรรค์ เราต้องห่วงใยคนที่ไม่เชื่อ เพราะว่าพระเจ้าทรงห่วงใยพวกเขา ความรักไม่เคยให้ทางเลือก พระคัมภีร์กล่าวว่าในความรักนั้นไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์ก็ได้ขจัดความกลัวเสีย 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 18 ถ้าคุณเคยกลัวที่จะเล่าข่าวประเสริฐให้คนที่อยู่รอบข้างคุณ จงทูลขอพระเจ้าให้ทรงเติมความรักที่พระองค์ทรงมีต่อพวกเขาลงมาในหัวใจของคุณ พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าไม่ทรงประสงค์ให้ใครพินาศเลย แต่ทรงประสงค์ให้ทุกคนกลับใจใหม่ 2 เปโตรบทที่ 3 ข้อ 9 ตราบใดที่คุณยังรู้จักหนึ่งคนที่ไม่รู้จักพระคริสต์ คุณก็ต้องอธิษฐานเพื่อพวกเขาต่อไป และรับใช้พวกเขาด้วยความรักและเล่าข่าวประเสริฐให้เขาฟัง สถานที่ทำภารกิจของคุณอยู่รอบตัวคุณ อย่าพลาดโอกาสที่พระเจ้าประทานแก่คุณ พระคัมภีร์กล่าวว่าจงใช้โอกาสของท่านอย่างเต็มที่ในการบอกข่าวประเสริฐแก่คนอื่น จงฉลาดในการติดต่อกับพวกเขาทุกๆครั้ง โคโลสีบทที่ 4 ข้อ 5 ความรอดนิรันดร์ของคนคนหนึ่งสำคัญกว่าทุกสิ่งที่คุณจะทำสำเร็จได้ในชีวิตนี้ คนเท่านั้นที่จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์ ในหนังสือเล่มนี้ คุณได้เรียนรู้จักพระประสงค์ 5 ประการสำหรับชีวิตของคุณในโลก พระเจ้าทรงสร้างคุณเพื่อให้เป็นสมาชิกในครอบครัวของพระองค์ เป็นตัวอย่างพระลักษณะของพระองค์ แว่นขยายพระสิริของพระองค์ ผู้รับใช้แห่งพระคุณของพระองค์ และผู้สื่อสารข่าวประเสริฐของพระองค์แก่คนอื่น ในวัตถุประสงค์ 5 ประการนี้ ประการที่ 5 เท่านั้นที่คุณทำได้เฉพาะบนโลกนี้ อีก 4 ประการนั้นคุณจะทำต่อไปในนิรันดร์กาล นั่นคือเหตุผลที่การเผยแพร่ข่าวประเสริฐจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง คุณมีเวลาเพียงสั้นๆที่จะบอกเรื่องราวชีวิตของคุณ และทำให้ภารกิจของคุณสำเร็จ